เนเงินเคลื่อนไหวแล้วโพสต์แรงขอกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรหลังเมียรักเจนนี่ประกาศขอสร้างบ้านให้พ่อลบล้างตราบาปหลังละเลยไม่แยแสผู้มีพระคุณ เรียกได้ว่าเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์บนโลกออนไลน์มากๆเลยละค่ะสำหรับเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นหลังจากที่โดนเจ้าหนี้หยามหน้าบุกทวงเงิน 200,000 ถึงหน้าบ้าน และล่าสุดค่ะสาวเจนนี่นั้นก็ได้เดินทางไปทำบุญ9วัดก่อนที่จะประกาศบอกชาวเน็ตนะคะไม่เคยลืมผู้ให้กำเนิดกำลังสร้างบ้านให้พ่อบังเกิดเกล้าลบล้างตราบาปค่ะโดยเจนนี่ได้โพสต์ระบุข้อความว่าจบทริปถวายสังฆทาน9วัดสาธุสำหรับหลายๆท่านที่เข้ามาต่อว่าเรื่องพ่อนะคะหนูไม่เคยลืมพ่อค่ะและตอนนี้ก็กำลังเร่งปรับปรุงและต่อเติมบ้านให้พ่ออยู่นะคะเสร็จเมื่อไหร่จะแจ้งทุกท่านให้ทราบนะคะส่วนเรื่องเงินก็มีช่วยเหลืออยู่ตลอดค่ะแล้วแต่โอกาสขอบคุณหลายๆคนที่เป็นห่วงเรื่องนี้หนูจะพยายามทำทุกอย่างให้ดีที่สุดค่ะในขณะที่ทางด้านแฟนหนุ่มอย่างเนเงินนะคะก็เคลื่อนไหวแล้วโพสต์แรงค่ะขอกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรหลังเมียรักเจนนี่ประกาศขอสร้างบ้านให้กับพ่อนะคะเพื่อลบล้างตราบาปหลังละเลยไม่แยแสผู้มีพระคุณนั่นเองล่ะค่ะ ก็แน่นอนนะคะว่างานนี้ก็ย่อมมีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเพียบเลยล่ะค่ะเอาเป็นว่าถ้าหากมีความคืบหน้าอย่างไรนะคะทางเราก็จะรีบนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆนั้นได้คอยติดตามกันทันทีเลยล่ะค่ะ